มาครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ คุณลุงคุณป้านะ วันนี้ผมช่างไก่นะครับ จะมาให้ดูอะไรนะ อันนี้มาเท้าความก่อนนะครับ ใครๆที่ซื้อเครื่องขุดหลุมมานะครับ ระวังนะครับ ระวังจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ตอนนี้เหมือนกันอีกเคสหนึ่งนะ เคสตัวอย่างนะครับ ที่เราซื้อมาราคา 2,700 มั้งครับ ใช้งานไม่ได้หนักมากนะครับ อาการเครื่องก็คือ ข้อเหวี่ยงพังครับ ข้อเหวี่ยงพังลูกสูบเป็นแผลนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความคิดนะ เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะ บางคนบอกว่า โอ้ ก็ผสม2ทีไม่ได้นะครับ ก็เลยพังแบบนี้นะ แต่ผมแกะมาในห้องเครื่องเนี่ย คราบ2ทีเนี่ย ยังเยิ้มขอบอยู่เยอะแยะเลยนะ เพื่อนๆนะ และทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ครับ คุณภาพของอะไหล่นะ ก้านมันไม่ดีนะ มันก็เลยเกิดความร้อนนะ เลยไปเบียดกับเสื้อสูบนะ ก็เลยน็อกนะครับ โอเคนะ นี่นะครับ ตัวนี้ผมซ่อมไปหมด ราคาประมาณ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูนะ 2,330 บาทนะครับ ก็เลือกก้านตัวตึงๆมาเลยนะ เพราะว่าเครื่องขุดหลุมนี่สำคัญมากเลยนะ ก้านสูบนี่ อันตรายที่สุดแหละนะ แล้วก็เสื้อสูบนะ เสื้อสูบยี่ห้ออะไร นี่นายช่างใช้ยี่ห้อนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ 700-800 แล้วมั้ง ชุดเสื้อลูกสูบมันจะเป็นสีเนี่ย ดำๆนะ อันนี้เสื้อเก่า ใช้เครื่องยนต์ 5,200 ไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้าหรือว่าขุดหลุมก็ตามแต่นะ ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆนะ หาก้านดีๆตึงๆมาใส่นะครับ เครื่องจะได้ทนๆนะ แล้วก็เสื้อสูบดีๆสักชุดหนึ่งนะ เครื่องเราจะได้อยู่ยาวๆนะ อันนี้ผมก็ทำการแนะนำลูกค้านะ ถ้าพี่ไม่ซ่อมราคานี้พี่ก็ซื้อตัวใหม่เลย เพราะว่าตัวใหม่ที่พี่ซื้อมาก็ไม่แพง ลูกค้าเลือกที่จะซ่อม เพราะว่าซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่เลย ก็พังแล้ว เข้าใจไหมครับเพื่อนๆ เข้าใจนะ ก็คือซื้อมามันไม่ทนนั่นแหละ <laughs> มันถูกกับมันไม่ทน ทำงานจริงได้ไม่เท่าไหร่ ก็เลยต้องมาแก้ไขครับ มาซ่อมบำรุงนะ ผมก็ทำการผ่าเครื่องเปลี่ยนก้านเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนใหม่นะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเบ้าเขี้ยวสตาร์ท1ชุดก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวมารอฟังเสียงตอนเสร็จกันครับ อันนี้มาเกริ่นให้ดูนะ เห็นไหม ยี่ห้อไม่ขอบอกนะครับ แต่ว่าขายดีอันดับหนึ่งอะยี่ห้อเนี้ย นะ ผมจะไม่บอกยี่ห้อนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องราคานี้ เลือกเครื่องราคาสักประมาณ 3,500 ขึ้นไปครับ ถึง 4,500 ครับ ประมาณนี้นะ มันจะทนนะ จะพอได้ใช้นะ แล้วก็ขุดหลุมเวลาเราขุดหลุมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าขุดหลุมยังไงก็ได้นะ เพื่อนๆนะ เครื่องยนต์ตัวนี้ ขุดได้ ถ้าอยากให้ทนก็คือดินต้องมีความชุ่มน้ำสักระยะหนึ่งนะ ก็คือดินฝนตกอย่างเงี้ย แล้วก็ไปขุดนะ ถ้าขุดดินแข็งๆเลยก็ไม่ไปไม่ได้แล้วน็อกนะครับ แล้วก็ใบนะครับ ใบนะ ถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะ เอาดอกเล็กลงก่อนนะ แล้วก็ใส่ขยายเป็นดอกกลางแล้วดอกใหญ่นะ เพื่อนๆเอาดอกใหญ่ลงเลยกินเยอะไปมันไม่ไหวนะ เครื่องก็พังเร็วนะ สาเหตุที่เครื่องขุดดินขุดหลุมพังบ่อย ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ดินนิ่มดินแข็งก็เพื่อนๆก็เอาน้ำไปเทไว้ในหลุมไว้ก่อนครับ เททิ้งไว้วันนี้ไม่ต้องอะไรเลย mark ไว้ก็เทแล้วก็วันหลังค่อยไปเอาเครื่องขุดไปเจาะนะ เครื่องขุดดินไปขุดหลุมนะ มันจะไม่เกิดอาการนี้นะ อาจจะเป็นแต่ก็น้อยช่วย save เครื่องนะครับ แล้วก็อัตราการผสม2ทีแค่นั้นเองนะ แต่อันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะ ไม่ต้องเพิ่ม2ที เพราะว่า2ทีผมดูแล้วมันไม่ขาดครับ มันเกิดจากอะไรภายในมันเองนะ เพราะว่าเราดูเนื้อโลดูเนื้องานดูเนื้อ อะไรดูอะไรพวกนี้แล้วเราก็ชัดเจนแล้วครับ นะ ประมาณนี้เพื่อนๆ มาเกริ่นให้ฟัง ถ้าใครใช้เครื่องตัดหญ้าก็อันนี้ทนดีซื้อมาใช้ TH บางคนมาถามผมนะในช่างรู้จักเสื้อสูบยี่ห้อนี้ไหมหาซื้อได้ที่ไหน เอากับผมก็ได้ครับผมหามาให้ โอเคตามนี้ครับเพื่อนๆไปรอดูตอนเสร็จครับโอเคครับ มาครับ หลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะแล้วก็ผมก็ปิดกั้นยี่ห้อไม่ให้เห็นแล้วนะว่ายี่ห้ออะไรนะ ก็เนี่ยครับอะไรที่เปลี่ยนนะ นี่ที่พูดไปในต้นคลิปเลย เนี่ยครับที่ผมว่า2ทีไม่ขาดเพราะน้ำมัน2ทีมันเกาะอยู่ขอบเยอะเยอะมากนะเนี่ยมันเยิ้มในหัวลูกสูบแล้วมันไม่ได้แห้งไงเห็นไหมเนี่ย แต่มันเป็นแผลข้อเหวี่ยงมันพัง เนี่ยครับ งานพวกนี้ขึ้นอยู่กับงานเกรดอะไรนะ โอเค มาติดเครื่องให้ชมกันครับเปิดสวิตช์ แยกน้ำมัน ปั๊บปั๊บเอาโช้คขึ้นครับ สตาร์ทได้เลย เสร็จแล้วโช้คลงโอเค เนี่ยครับที่บอกนะ ถ้าเราจะซื้อมาใช้ก็ซื้อตัวสักราคา 3,500 4,500 นะ มันจะได้อะไหล่ที่มันคุณภาพกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะสำหรับใครที่เป็น FC ผมนะ มันใช้ได้ครับ แต่มันใช้งานได้ไม่นานนะ เนี่ยตามนี้นะเพื่อนๆ แค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ